สวัสดีวันนี้กับเพจเกษตรbyมลค่ะวันนี้พาเปิดกลุ่ชิ้นผ่าบอนสีนี่ ทั้งหมดที่เห็นกำลังแตกหน่อแตกยอดแตกใบอ่อนนะคะกำลังสวยเลย วัสดุที่ใช้มนใช้หินภูเขาไฟไว้ในกล่องใสๆแบบนี้นะคะ เห็นเป็นกล่องนะ ส่วนชิ้นบอนสีที่เห็นนะตรงนี้ค่ะ ฟอร์มสวยมาแบบนี้ องค์หญิงทอฝันค่ะ เป็นชิ้นบอนสีองค์หญิงทอฝันจะเห็นว่าไม่เน่าเลย จะมีความเขียวสดอยู่แบบนี้เลยนะคะนี่สังเกตได้ความเขียวแบบนี้แสดงว่าน้องยังไม่เน่าเลยค่ะ ฟอร์มน้องสวยมาก น้องป้ายน้องด่างมาตั้งแต่นี้นะคะ เล็กๆเลย แล้วก็กำลังออกแต่ละยอดแต่ละชิ้นก็จะแตกออกมาให้พร้อมกันค่ะ ถัดมา ในกล่องเดียวกันคั่นไว้เผื่อหลงนะคะ ตัวนี้เป็นพรหมพิมานค่ะ ถ้าใครที่เคยเห็นบอนสีพรหมพิมานจะรู้เลยว่าน้องจะมีความด่างเขียวด่างขาวนี่นะคะ ตอนนี้น้องด่างเขียวมาแล้วเกือบฮาฟความสวยของน้องมันบอกเลยว่าสวยจริงๆค่ะ ใครที่รักบอนสีหลงเสน่ห์บอนสีอยู่นะมันบอกเลย พรหมพิมานเป็นอีกบอนสีตัวหนึ่งที่สวยไม่แพ้ใครๆค่ะ และถัดมาช่วงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบอนสีชายชลชิ้นเล็กๆมันเอาไว้ใกล้ๆกันด้วยความที่ฟอร์มน้องและใบน้องไม่เหมือนกันเห็นไหมคะ อันนี้เป็นพรหมพิมานค่ะ ส่วนนี้เป็นชายชลเล็กๆก็จะมองออกเลยนะคะ นี่รากน้องออกมาแล้ว ความชื้นที่เราใช้กับหินภูเขาไฟมันบอกเลยว่า ต้องมีความเหมาะสมน้ำที่อยู่ข้างในให้ความชื้นพอเหมาะน้องก็จะแตกยอดออกมา ส่วนนี่ ที่เห็นนี่ก็จะเป็นชายชลนะคะ จะเห็นว่าน้องออกหลอดมาแดงมาก ดูนี่ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆค่ะ น้องออกมาแดงประมาณนี้เลย แดงเห็นชัดตั้งแต่หลอดแรกเลยนะคะ ชัดเจนชัดแจ๋วมาก ทั้งหมดทั้งมวลนี้ทำการเพาะมาประมาณ 20 วันแล้วค่ะ น้องออกมาประมาณนี้เลย ถือว่าประสบความสำเร็จสำหรับการเพาะและผ่าชิ้นบอนสี และส่วนหลังจากที่เราแยกนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นเบบีของชายชล เห็นเลยว่าน้องออกมาจากนี้นะคะ ชิ้นผ่าของเราจากที่สวนจริงๆ ความสวยของน้องจะมีฟอร์มประมาณนี้เลย ส่วนนี้ความสวย มันบอกเลยว่าสวยจริงๆค่ะ น้องแดงมาแบบนี้ หลวงล่าเสน่หาค่ะ เป็นชิ้นผ่าหลวงล่าแล้วน้องก็แตกยอดขึ้นมา น้องมีฟอร์มสวยมากดูสิ ความสวยน้องสวยมากตั้งแต่เล็กๆแบบนี้เลยนะคะ ใครหลายๆคนที่กำลังสนใจบอนสีและอยากจะผ่าชิ้นบอนชมตัวอย่างจากที่สวนไปก่อนได้เลย ความสวยน้องนี่นะคะ มันบอกเลยว่าความมีเสน่ห์ของบอนสีแต่ละต้นแตกต่างกัน ใครที่สนใจค่ะ มันบอกเลยว่ากดติดตามเพจไว้ทางเพจมีบอนสีเบบีชายชลราคาพิเศษแบ่งให้หลายๆคนไปเลี้ยงที่บ้านกันอยู่ค่ะ ยังไงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปและสาระดีๆสำหรับเพจเกษตรbyมลสำหรับวันนี้ลาไปก่อนกับนี่ชิ้นบอนสี สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้มนนะ